สวัสดีครับ The Chair EP นี้เรามาอยู่กันที่โรงเรียนแบดมินตันบ้านทองหยอด สถานที่บ่มเพาะและสร้างนักตบลูกขนไก่ระดับโลก เรามีโอกาสได้มาพูดคุยกับหนึ่งในผลผลิตชั้นยอดจากโรงเรียนแห่งนี้ เด็กหนุ่มผู้ก้าวไปคว้าเหรียญเงินจากโอลิมปิก เป็นประวัติศาสตร์ของวงการแบดมินตันไทย ไม่ใช่เพียงแค่ลูกขนไก่เท่านั้นที่เขาหลงรัก เขายังเป็นสาวกทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลตัวยง ฮีโร่เหรียญเงินโอลิมปิกคนนี้มาเป็น The Kop ได้อย่างไร เราขอพาทุกท่านมาพบกับชีวิตนอกคอร์ทของวิวกุลวุฒิวิทิตศานต์ รายการ The Chair ขอขอบคุณเครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์ สดชื่นไปต่อขั้นสุด และใหม่สปอนเซอร์ไอโซโทนิกหวานน้อยสดชื่นไว ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณน้องวิวกุลวุฒิวิทิตศานต์นะครับที่ให้เกียรติรายการ The Chair ของ Siamsport YouTube Channel นะครับตอนนี้อยู่กับผมแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ติ๊กสวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะครับที่ให้เกียรติรายการ
นะครับครับผมยินดีครับยินดีครับ
The Chair ครับ <laughs> ก็มีแฟนๆเขาฝาก ไม่รู้จะว่าจะเรียกคำถามหรือเปล่าหรือว่าความห่วงใยนะครับ
ครับ
เขาถามว่าเหนื่อยไหมหลังจากที่กลับมาจากโอลิมปิก
ครับ
เห็นเดินสายทุกวันขอบคุณผู้สนับสนุน
ครับ
ขอบคุณสมาคมรับมอบเงินโบนัสอะไรต่างๆแฟนๆก็เลยเป็นห่วงว่าเหนื่อยไหม
ครับ ก็เป็นเรื่องปกติมากกว่าครับเป็นเรื่องที่เราต้อง
ครับ
เป็นเรื่องปกติของนักกีฬาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามที่จะรับมือกับมันปรับตัวเองให้เข้ากับสถานการณ์ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ ค่อนข้างที่จะดีเป็นเรื่องที่แปลกใหม่เหมือนกันสำหรับผม
เอาแปลกใหม่แสดงว่าคือเราก็เล่นแบดมินตันมานานแล้วก็ประสบความสำเร็จตั้งแต่เยาวชน
ครับ ครับ
เป็นแชมป์โลกนะครับแล้วนี่เหรียญเงินโอลิมปิก
ครับ ครับ
มันเหมือนกับมันมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเกิดขึ้น
ครับก็จริงๆก็เปลี่ยนแปลงนิดหน่อยครับเรื่องการแบบว่าไปใช้ชีวิตข้างนอกอะไรเงี้ยบางทีก็อาจจะมี ผู้ที่รู้จักเรามากขึ้นทำให้เราบางทีอาจจะแบบ
ครับ
มีงานมากขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยเป็นเรื่องผมมองว่าเป็นเรื่องที่ดีมากกว่าเพราะว่าเราก็ได้แบบเหมือนได้ฐานแฟนคลับเพิ่มอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องที่ดีครับผม
มีแรงใจเพิ่ม
ใช่ครับ
ก็แสดงว่าพอคือโอลิมปิกมันก็เหมือนกับเป็นกีฬาที่มี Impact นะ
ครับ
ปกติเราแข่งในการ WF BWF เนี่ยมันก็ประมาณหนึ่งแต่เนี่ยแบบโอลิมปิกมันเหมือนเป็นตัวแทนของคนทั้งชาติ
ใช่ครับ ครับ
เราก็ดังขึ้น
ก็ อะไรที่ไม่เคยเจอก็เคยเจอก็ได้เจอสำหรับโอลิมปิกเกมอย่าง
อ่า ครับ
ตอนกลับมาถึงไทยเงี้ยก็มีแฟนๆมารอรับที่สนามบิน
อืม
ซึ่งถ้าปกติเราได้แชมป์ World Tour เงี้ยบางทีอาจจะมีแค่กลุ่มสมาคม
อ่า
หรือว่านักกีฬาจากสโมสรอะไรเงี้ยมา
อ่า ครับ
ร่วมแสดงความยินดี แต่ว่าพอเป็นโอลิมปิกเกมเนี่ยถึงผมไม่ได้เหรียญทองก็จริง
อืม
แต่ว่าก็มีแบบแฟนๆมาต้อนรับเยอะก็เป็นอะไรที่ ค่อนข้างตื่นเต้น แล้วก็แปลกใหม่
อืม
เพราะว่าเราไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน
จริงๆจะว่าแต่เหรียญเงินเลยนะผมว่าถ้าได้เหรียญทองแดงเนี่ยสำหรับแบดมินตันมันเป็นเหรียญประวัติศาสตร์
ครับ
พี่แมนบุญศักดิ์ คนธนะก็เฉียดเฉียด
ครับ
แต่นี่วิวโอ้โหไปถึงได้ลุ้นเหรียญทองเลย
ครับ
เพราะนั้นการต้อนรับมันก็มี impact อะนะ
ใช่ครับก็มีมากขึ้นครับ แล้วก็
มากขึ้น
จริงๆเหมือนเคยดูหนังเงี้ยเกี่ยวกับฟุตบอลนักฟุตบอลอะไรเงี้ยว่าแบบลงสนามลงเครื่องบินมาก็มีแฟนๆมาต้อนรับ
ครับ
ซึ่ง
เออ
ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะมาเจอกับตัวเองอะไรเงี้ยใช่ครับ
จะเจอกับตัวเอง ตื่นเต้นเลย
ใช่ครับใช่ครับ
ตื่นเต้นกว่าตอนแข่งไหม
จริงๆตื่นเต้นกว่าครับเพราะว่า
เออ
โอ้โฮเราไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลยแล้วก็พอได้เจอเนี่ยเราโอ้โฮแทบจะทำตัวไม่ถูกเลยอะไรประมาณนี้ครับ
ครับอืม อืม ก็ต้องปรับตัวนะแต่ไม่เหนื่อย
ใช่ครับ ไม่เหนื่อยครับไม่เหนื่อยครับ
ยอมรับไม่เหนื่อยแบตเหนื่อยกว่า
ครับผม แบดเหนื่อยกว่าครับแบดเหนื่อยกว่าเยอะครับ
<laughs> คราวนี้เป้าหมายเนี่ยคือน้องวิวได้สัมภาษณ์กับหลายๆสื่อนะ
ครับ
โอ้แชมป์เยาวชนโลกนี่เป็นละ3สมัยซ้อนใช่ไหม
ครับ
แชมป์โลกเป็นละ
ครับ
มันก็มีรายการสำคัญกันโอเคโอลิมปิกใกล้แล้วอีกนิดเดียว
ครับ
นะครับยังมีรายการอื่นอีกอย่าง All England
All England ครับ
ครับ อื ม
All England เนี่ยเป็นรายการที่ผมมองว่าเก่าแก่ที่สุด
ครับ
มันน่าจะหลายร้อยกว่าปีผมก็จำไม่ได้
ใช่ครับใช่
แล้วก็ ผมคาดว่าน่าจะเป็นแบบน้องๆชิงแชมป์โลกเลยซึ่งมันเป็นรายการใหญ่ที่ผมอยากที่จะได้
อืม
หลังจากชิงแชมป์โลกโอลิมปิก อันที่3คือ All England มันเป็นรายการที่
อืม
เดี๋ยวปีหน้าก็มีให้แข่งละแต่โอลิมปิกเนี่ยเราไม่ได้แข่งละ
อืม 4 ปี
มันต้องรออีก 4ปีถูกไหมฮะแต่ว่า
ครับ
All England เนี่ยก็ยังมีทุกปีมีทุกปีใช่ไหมครับ
ทุกๆฤดูกาล
ก็หวังว่าอยากที่จะคว้าเหรียญทองเพื่อ เป้าหมายสูงสุด
ก็ถือว่าไปเป็น top คือจริงๆก็คล้ายๆเทนนิสก็เป็นแกรนด์สแลมกันแล้วกัน
ครับ
มันก็ยากนะ
ใช่
ไม่ใช่ว่านักกีฬาอาชีพแต่ละคนใครจะทำได้
ถูกต้องครับ
แต่นี่ก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายทีนี้แน่นอนคนก็จะมองเรื่องโอลิมปิกแล้ว
ใช่ครับ
เพราะว่ามันอีก4 ปี
ครับ
แล้วก็แน่นอนออลอิงแลนด์จะแข่งทุกฤดูกาล
ครับ
เรามีการเตรียมการเอาไว้คุยกับโค้ชเป้ไว้ว่าเราจะวางแผนอะไรยังไง
ก็คงจะปรับเปลี่ยนสไตล์การตีของตัวเองครับให้ดีมากขึ้นให้
อ่า
smooth มากขึ้น
อืม
ให้สมบูรณ์แบบมากขึ้นเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องยอมรับว่าเราเกมบุกเราไม่ค่อยดี
อืม
เพราะฉะนั้นการที่เราจะเป็นฝ่ายชนะเกมบุกเราต้องดีโอเคผมมีเกมรับที่ดีก็จริงแต่ว่า ถ้าเราไม่มีเกมบุกที่ดีเราก็ยากที่จะชนะคู่ต่อสู้เพราะฉะนั้นผมก็ต้องคุยกับโค้ชว่าหลังจากนี้เราก็ต้องพยายามที่จะ
อืม
ปรับเปลี่ยนหรือว่าเพิ่มเกมบุกให้มากขึ้น
ต่อไปต้องเป็นเทพ2เกมไหม
จริงๆผมอยากตี
<laughs> คนแซวเล่น
<laughs> จริงๆก็อยากตี2เกมครับเพราะว่า 3เกมมันค่อนข้างเหนื่อยแต่ว่าต้องยอมรับว่า
<laughs> ครับ อืม
สนามแข่งเนี่ยมันมีลม มันจะมีฝั่งที่ตามลมกับฝั่งที่ต้านลม เพราะฉะนั้นฝั่งที่ตามลมเนี่ยมันบางทีตีนิดเดียวออกแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าฝั่งที่ต้านลมตีแรงแค่ไหนก็ไม่ออก
ใช่ใช่ใช่
มันทำให้การควบคุมลูกอะฮะมันแตกต่างกัน จะเห็นได้ว่า3เกมค่อนข้างที่จะบ่อย ครับผม
แสดงว่าคนนี้อาจจะไม่เคยเล่นแบดหรือว่าไม่ได้อยู่ในวงการอาจจะเอ้ยมันจริงเหรอมีลมอะไรแต่อันนี้เป็นประสบการณ์นักกีฬานะ
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะ
มันมีความต่างกัน
มีความต่างครับเพราะว่า ผมเชื่อว่าถ้าฝั่งตามลมเนี่ยถ้าตีแบบปกติไม่ได้แล้วต้องคุณต้องเร่งเกมต้องเพิ่ม speed ให้เร็วขึ้นแต่ถ้าอยู่ฝั่งต้านลมเนี่ยคุณพยายามที่จะเล่นเป็นตัวของตัวเองได้อยู่แล้วเพราะว่าคุณตียังไงก็ไม่ออกนะครับแต่ฝั่งตามลมไม่ได้ฮะฝั่งตามลมคือตีนิดเดียวออกแล้วเพราะฉะนั้นต้องเร่งเกมให้มากที่สุด
ขอสักหนึ่งหรือสองเคล็ดลับที่จะแนะนำน้องๆเยาวชนที่อยากจะเป็นยอดนักแบดมินตัน
จริงๆเคล็ดลับผมเชื่อว่าให้น้องๆหาประสบการณ์เอาเองดีกว่าครับเพราะว่าจริงๆผม
ต้องไปเจอเอง
ต้องมาเจอเองมากกว่าเพราะว่าประสบการณ์เนี่ย บางทีเราพูดไปเนี่ยน้องเขาไม่เห็นภาพหรอกครับถ้าต้องเจอกับตัวเลยเชื่อว่าประสบการณ์ตรงนั้นจะสอนน้องให้รู้ว่าควรที่จะทำอะไร
เคล็ดลับอยู่ตรงนั้น
ใช่ครับ
อยู่ในสนาม
ใช่ครับ
เราบอกไปก็บางทีก็อาจจะช่วยอะไรไม่ได้
บางทีมันไม่เห็นภาพอะพี่บอลเหมือนเราพูดออกไปไม่เห็นภาพใช่ครับ
ไม่เห็นภาพ แต่ถ้าเราเป็นโค้ชอีกอย่างนะใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> ก็เคล็ดลับน้องๆนะ
ครับผม
พี่วิวบอกแล้วว่าเจอในสนาม
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวตรงนั้นเป็นครูของเราเอง
ใช่ครับใช่
มันก็มีคำถามเกี่ยวกับคนที่เล่นแบดมินตันหรือว่าคนที่ไม่ใช่นักกีฬาเนี่ยเขาก็อยากรู้ว่าน้องวิวเนี่ยมีวิธีการดูแลร่างกายมีการพักฟื้นอย่างไรที่ทำให้ร่างกายสดชื่นตลอดเวลาพร้อมที่จะทำการแข่งขัน
ครับผมก็ดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์
นี่เลย
นี่เลยครับ แล้วก็รวมถึงการพักผ่อนให้เพียงพอครับผม
ทราบว่ามีบทบาทของการเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยของเครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์
ใช่ครับ
เป็นไงวันนี้มันไม่ใช่นักแบดแล้วนะ
ครับผมก็มีทั้งถ่ายหนังถ่ายโฆษณาอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่สนุกดีครับเพราะว่าเราเหมือนเราได้แบบได้ถ่ายทำเหมือนเป็นนักแสดงจริงๆแล้วก็รู้สึกว่า ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ที่เราควรที่จะได้ใช้ชีวิตแบบนี้ครับ
แต่ว่าตอนนี้คนเนี่ยไม่ได้ดูในคอร์ตแบดแล้วนะ
ครับ
เห็นในโซเชียลมีเดียในแพลตฟอร์มหลายๆหลายๆที่อย่าง TikTok อะไรพวกนี้ก็จะมีหน้าวิวออกมา
ครับ ครับผมก็จริงๆก็ถ่ายคือเขาถ่ายรวมๆไว้แหละครับแล้วก็เขาก็ใช่เก็บมาตัดเอาแล้วก็รู้สึกว่ามันก็เป็นอะไรที่ดีครับแล้วก็ทางสปอนเซอร์เขาก็ลงคลิปให้เราอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเหมือนเราก็ได้
แล้วมาเก็บมาตัดเอา
แฟนๆมากขึ้นอะไรเงี้ยครับก็เป็นเรื่องที่ดีเพื่อที่อนาคตเวลาเราแข่งที่ไทยก็จะมีแฟนๆมาคอยส่งกำลังใจเชียร์ที่สนามครับ
ท้าทายไหม <laughs> พรีเซนเตอร์กับนักแบดมินตัน
ก็ดีครับผมว่ามันเป็นเรื่องที่เข้ากันมากกว่าเพราะว่านักกีฬาก็ต้องเสียเหงื่ออยู่แล้วเพราะฉะนั้นการดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์เข้าไปก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยสดชื่นครับผม
จริงๆก็อยากจะถามเกี่ยวกับแบดมินตันเยอะนะแต่ว่า
ครับ
ดูมาทุกรายการแล้วน้องวิวนี่ออกทุกช่องทุกแพลตฟอร์มเลย
ครับผม
คงจะคำถามนี่มันซ้ำๆนะไม่น่าจะมีอะไรปรับเปลี่ยนไม่มากนะ
ครับ
ขออยากรู้เรื่องชีวิตนอกสนามบ้างดีกว่าคือเวลาเราไม่ได้เล่นแบดมินตันพักซ้อมอะไรต่างๆ
ครับผม ครับ
เราทำอะไรงานอดิเรกทำอะไรดูหนังฟังเพลง
ส่วนมากก็เล่นเกมครับ
เล่นเกม
เล่นเกมดูหนังแล้วก็ถ้าช่วงกลางคืนก็คือดูบอลประมาณนี้ครับใช่ครับ
ดูบอล ก็มีคนทราบว่าคนรู้อยู่แล้วว่า
รู้อยู่แล้วครับ
น้องวิวเป็นแฟนแมนยูใช่ไหมฮะ
อาไม่ใช่ครับลิเวอร์พูลครับผม
อ๋อลิเวอร์พูล ทำไมถึงชอบลิเวอร์พูล
จริงๆตอนเด็กเนี่ยเราไม่ได้รู้เรื่องฟุตบอลคือเราซื้อเคสโทรศัพท์มาอย่างเงี้ยครับแล้วคือเป็นเคสแมนยู
อืม ครับ
แต่ว่าโค้ชเก่าของผมที่ได้เสียชีวิตไปแล้วขออนุญาตนะฮะ
ครับเอ่ยชื่อได้เลยครับ
โค้ชเป้งฮะคือเขาได้บอกว่า ผมเนี่ยจะไปเชียร์แมนยูได้ไง
อ่า
เองต้องไปเชียร์หงแดง เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าการได้ยินว่าหงแดงตอนนั้นรู้สึกว่าชื่อเรียกมันค่อนข้างเท่ฮะ
อ่า เออ
ก็เลยไป search หาใน Google ว่าแบบหงแดงคือทีมอะไรซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่ามีกีฬาฟุตบอลฮะแต่ไม่รู้ว่าทีมคือทีมอะไร
อ่า ครับ สักกี่ขวบตอนนั้นจำได้ไหม
โหน่าจะสัก 10 12 13 ประมาณนั้นช่วง12
8 7 10 ขวบอ่าอ่า อ่า
13ก็ โค้ชก็บอกแล้วผมก็อ่ะเข้าไป search ดูอ่ะโลโก้เป็นแบบนี้
อืม
ชื่อลิเวอร์พูลแล้วก็อ่ะรู้แล้วโอเคผมจะเชียร์ทีมนี้แหละแต่ว่าผมอ่ะ เพิ่งจะดูสดเนี่ยดูสดจริงๆอ่ะช่วงสัก18ประมาณเนี้ยฮะ
พอเริ่มโตขึ้นละ
ใช่ครับเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยคือผม
17 18 ต้องซ้อมอย่างเดียว
ก็ต้องยอมรับว่าไม่ได้เก่งเรื่องการเล่นโซเชียลเท่าไหร่ก็ไม่รู้ว่าถ้าจะดูสดเนี่ยต้องเปิดตรงไหนอะไรยังไงอะไรประมาณเนี้ยครับ
อืม อืม อืมแต่ว่าพอมันเริ่มจริงจังตอนอายุ18
ใช่ครับ
ดูแล้วเป็นไงฮะดูลิเวอร์พูลเล่นตอน18
ก็ตอนนั้นก็ยุคของเจอร์เก้นคล็อปฮะก็รู้สึกว่า
ครับ อ่า
ทีมค่อนข้างที่จะลงตัวมากๆแล้วก็ฟอร์ม ดีมากๆทุกนัดครับผม
อืม ก็ถ้าดูในยุคเจอร์เก้นคล็อปก็ปี2015เป็นต้นมาใช่ไหมแล้วก็ต้องมีแบบ
ครับ
บรรดาขุนพลนักเตะที่เราชื่นชอบประทับใจ
ครับผม
ในยุคของ JK ฮะ
ครับผม
เลือกมาได้หลายคนไม่เป็นไรครับ
สำหรับผมชอบ ซาร่าฮะ
โมฮัมเหม็ดซาลาห์
โมฮัมเหม็ดซาร่าแต่ว่า ก็ชอบเฟอร์มิโน่เหมือนกันจริงๆชอบสามประสานแดนหน้าเลยฮะ
อืม มาเน่คนนะเออ
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆผมเรียกว่ารหัสสั่งตายเลยฮะเป็น 3คนที่
เออ
แทบจะการันตีประตูเลยแทบจะการันตี assist ถึงไม่ได้ทำประตูก็ assist เงี้ยผมรู้สึกว่า
อืม
หน้า3คนนี้เป็นหน้าที่รู้สึกว่าตั้งแต่ดูมาค่อนข้างที่จะลงตัวที่สุด
คราวนี้เจอร์เก้นคล็อป กับสามประสานในแนวรุกซาร่ามาเน่แล้วก็ฟิร์มิโน่เนี่ยประสบความสำเร็จ 8-9 ปี
ครับ
ก็วิวก็ตามเชียร์มาตลอด
ครับผม
ตอนนี้มันเปลี่ยนยุคใหม่แล้ว
ครับ
มันเป็นยุคของโค้ชฮอลแลนด์เป็นอาร์เนอ สล็อต
อันนี้สล็อต
คิดว่ามันจะมีคนตั้งคำถามว่า จะไหวไหมเพราะคล็อปทำไว้ดีแล้ว
ครับ ก็จริงๆช่วง pre-season อ่ะผมไม่ได้ดู สดเลย
ครับ
ดูแค่สกอร์ก็รู้สึกว่า ก็ผมเชื่อว่าน่าจะดีประมาณหนึ่งแต่ว่าการที่ได้ดูเมื่อ แมตช์แรกกับอิปสวิชนะฮะก็รู้สึกว่าทรงบอลก็ค่อนข้างโอเคแล้วรู้สึกว่าอาจจะใช้จังหวะมากไปหน่อยจนทำให้บางทีเนี่ยคู่ต่อสู้ถอยไปบีบไปแพ็คหลังเยอะเกินไปทำให้ลิเวอร์พูลจุดอ่อนผมมองว่าเป็นเรื่องที่การที่แบบไม่มีตัวยิงไกลเลยเพราะฉะนั้นการที่เราโดนแพ็คอย่างเงี้ย
ครับ อืม อืม
รู้สึกว่า เราจะเจาะประตูไม่ค่อยได้ใช่ครับ
อืมโอ้โหนี่แสดงว่ายุคเจนคอปนี่ก็มีปัญหาเรื่องนี้เหมือนกันนะเวลาเจอทีมที่ตั้งรับ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
เออต้องมีลูกยิงไกลอ่ะ
ต้องมีลูกยิงไกลครับเพราะว่าจริงๆ
อืม
ผมเชื่อว่าทุกคนรู้ว่าลิเวอร์พูลชอบเล่นแบบไหนเพราะฉะนั้นการเล่นแพ็คหลัง
อืม
ลิเวอร์พูลจะเป็นอะไรที่ไม่ชอบเลยครับ
แต่ว่าตอนนี้มันพอมันเปลี่ยนโค้ชซึ่งนัดแรกก็ยังบอกอะไรมากไม่ได้ใช่ไหมแต่ในส่วนตัวของเราเป็นแฟนบอลเนี่ยพอวันที่เจนเขาประกาศลาออก
ใช่ครับ
มีความรู้สึกยังไงรู้สึกเฮ้ยลิเวอร์พูลมันจะถึงจุด มันจะกลับไปตกต่ำเหมือนเดิมไหมอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ผมใกล้จะแข่งแล้วแล้วก็เปิดโทรศัพท์ดูเห็นเจอร์คอปจะบอกว่าจะออก
อืม อืม
แต่ว่าผมก็มองว่าแบบก็คงจะข่าวแบบ ข่าวปลอมอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า
ข่าวปลอม fake news
fake news ผมก็รู้สึกว่าโอ้ผมไม่ได้สนใจอะไรอ่ะแต่พอแข่งเสร็จออกมาปุ๊บก็เปิด
อ่า โอ้
โซเชียลดูเริ่มสื่อนี้เริ่มรายงานเริ่มรายงานเริ่มรายงานเอาละ
สื่อหลักรายงานครบแล้ว
ใช่ครับเริ่มแบบเอาแย่ละแล้วทำยังไงอ่ะทีเนี้ยเพราะว่า
อืม
โค้ชที่ดังๆอ่ะก็ผมมองว่าอาจจะมีทีมกันหมดแล้วถูกไหมฮะก็รู้สึกว่า
อืมใช่
ถ้ามาเปลี่ยนเลยอ่ะโอ้โหรู้สึกว่า บอลเปลี่ยนโค้ชอ่ะเป็นอะไรที่รู้สึกว่า เอาแน่เอานอนไม่ได้ฮะ
แต่ว่ามันก็มีคนก็จะตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะแต่ว่าทีมเจนคอปทำมา ซีซั่นที่แล้ว
ครับ
ลุ้นแชมป์ด้วยนะ
ครับ
ก็ยังเป็นชุดเดิมอยู่แต่แค่เปลี่ยนโค้ชแต่อันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวกว่า
ครับ ครับ เป็นน่ากลัวเพราะว่าเทคนิคของโค้ชแต่ละคนไม่เหมือนกันถูกไหมฮะว่าคนนี้ชอบเล่นแบบนี้คนนี้ชอบเล่นแบบนี้เพราะฉะนั้นการที่มาเปลี่ยนผมเชื่อว่ายังบางคนอาจจะยังปรับตัวไม่ได้ก็ต้องรอดูว่า
อืม อืม
ผลงานในฤดูกาลนี้เป็นยังไงผมรู้สึกว่าการให้เวลาโค้ชเนี่ยสักสองฤดูกาลเนี่ยเป็นเรื่องที่ ก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากแค่อยากรู้ว่ามันมีทิศทางแท็กติกแบบไหนที่ลิเวอร์พูลจะสามารถที่จะพัฒนาขึ้นไปได้ครับ
อืมก็ต้องให้เวลาเขานิดหนึ่งนะแต่ดูแนวโน้มแล้วก็พอใช้ได้นัดแรก
ใช่ครับ ใช้ได้ครับเพราะว่ารู้สึกว่าการต่อบอลการชิ่งบอลการส่งบอลแล้วรู้สึกว่าค่อนข้างโอเคแค่รู้สึกว่าจังหวะสุดท้ายฮะที่แบบพอโดนแพ็คอย่างเงี้ยเราไม่สามารถที่จะเจาะประตูได้
ต้องแก้ไขตรงนี้
ใช่ครับ
เพื่อคุณผู้ชมครับขณะที่เราสัมภาษณ์นี่ก็คือก่อนที่ลิเวอร์พูลจะเตะกับเบรนท์ฟอร์ด นะก่อนที่เราสัมภาษณ์กันอยู่เนี่ยลิเวอร์พูลจะเตะกับเบรนท์ฟอร์ดพอดีเลย
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ไม่รู้ผลนะครับแต่ให้ทายก่อน
ครับผม
<laughs> ว่า
ก็ เล่นในบ้านด้วยก็หวังว่าจะชนะครับเพราะว่า
เล่นแอนฟิลด์ 3 คะแนน
ผมเชื่อว่าถ้าเปิดหัวดีๆเปิดฤดูกาลดีๆผมเชื่อว่าหลังๆอาจจะเล่นง่ายขึ้นแต่ถ้าเปิดฤดูกาลได้ไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยหลังๆเนี่ยจะลำบากมากใช่ครับใช่ครับ
มันจะกดดันใช่ไหม มันจะกดดัน
ใช่ครับ
คุณผู้ชมครับมีคำถามจากแฟนๆทางบ้านจริงๆพอบอกว่าจะสัมภาษณ์น้องวิวกุลวุฒิเนี่ย แฟนๆก็โอ้โหบอกเนี่ยจะถามอะไรวิวเนี่ยมากันเยอะแยะมากเลยทางโซเชียลมีเดียทาง X แล้วกัน
ครับ
ทางทีมงานก็คัดเลือกมาจากทาง X นะครับ
ครับ
แต่ค่อนข้างจะดราม่าหนึ่งครับว่าเคยร้องไห้ไหม เวลาดูลิเวอร์พูลมีไหม
ไม่เชิงร้องไห้อะส่วนมากผม
ร้องไห้อาจจะร้องไห้มีสองแบบนะเสียใจกับปลื้มปิติ
ครับ อ๋อก็ถ้า มีเป็นทางปลื้มปิติมากกว่านัดที่เจอบาร์เซโลนา
<laughs> เออ อ่า
ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
อ่า
การที่นัดแรกก็โดนไป 3-0 แล้ว
ครับ
ผมเชื่อว่ากลับมาเล่นในบ้านอ่ะผมเชื่อว่ามีสิทธิ์ชนะแหละฮะแต่ว่าไม่เชื่อว่าจะเข้ารอบแต่ว่าวันนั้นเนี่ยทำให้เห็นแล้วว่าโอ้โหมันสามารถพลิกได้นะบาร์เซโลนาที่มีเมสซี่มันแทบจะ
อืม เออ
การันตีประตูหรือ assist จากเขาได้เลย
แล้วประตูเขาตุนมา3ลูกด้วย
ใช่ครับแล้วโดนไป3ลูกเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าโอ้โหการแซงชนะและเข้ารอบเนี่ยเป็นอะไรที่
อืม
น่าดีใจมากๆครับ
อืมนั่นแหละน้ำตาแห่งความปิติก็ออกมา
ใช่ครับ
<laughs> บาร์เซโลนากับลิเวอร์พูลนี่เป็นแมตช์ในความทรงจำของแฟนลิเวอร์พูลมากมายเลยนะฮะ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
มีอีกหนึ่งคำถามนะฮะไม่รู้ว่ามาจากแฟนทีมไหนนะแต่เชื่อว่าแฟนลิเวอร์พูลก็น่าจะรู้ว่ามาจากแฟนทีมไหนเขาถามว่าตอนสตีเฟนเจอราร์ดลื่นเนี่ย
ครับ ครับผม
วิวรู้สึกยังไง
ตอนนั้นผมยังไม่ได้ดูสดเลยฮะเดกี้รู้สึกว่า
อ่า
มันเพิ่งมาผมเพิ่งมาได้ยินแบบช่วงหลังๆนี่เองรู้สึกว่าเจอราร์ดลื่นจนทำให้
อ่า ไม่ได้แชมป์
ทีมไม่ได้แชมป์ก็พอ มันก็มีคลิปมาพอไปดูคลิปก็รู้สึกว่าโอ้จริงๆก็ น่าเห็นใจเขาเพราะว่า มันก็ทำให้ทีมแบบแพ้นั้นผมรู้สึกว่าถ้ามีแต้มอ่ะรู้สึกว่ามีโอกาสที่จะได้แชมป์ถูกไหมฮะแต่
เออ พอแพ้แล้วก็
พอเราดูแท็กติกอย่างเงี้ยรู้สึกว่าทำไมเจอราร์ดไปอยู่หลังคนเดียวรู้สึกว่าแผนทีมนะตอนนั้นแท็กติกตอนนั้นรู้สึกว่าโอ้โห
อืม
เล่นรุกจนแบบรับไม่เอาเลยอะไรเงี้ยรู้สึกว่า
อ่า
หลังอย่างนั้น <laughs> ผมรู้สึกว่ามันต้องโดนอยู่แล้วแล้วเจอราร์ดเป็นคนที่
อืม
เขาต้องการที่จะคว้าพรีเมียร์ลีกถูกไหมฮะแล้วทำให้เขามีความคาดหวังมากจนทำให้บางทีเนี่ยอาจจะแบบตัวมันหนักขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ
อืม เออ มันแบกทุกอย่างอะนะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วเป็นกัปตันทีม
ใช่ครับ
อืมเอ๊ะแต่จะว่าไปนะ น้องวิวนี่หน้าทรงคล้ายๆเจอราร์ดเหมือนกันนะฮะ
เจอราร์ดนะฮะ
เออทรงผมดู เออแววตาสีหน้า
ครับผม
แววมีคนมุ่งมั่นไง
เป็นคนมุ่งมั่นฮะใช่ครับใช่ครับ
<laughs> อันไม่รู้แฟนทีมไหนถามมานะฮะ ถ้าได้เล่นฟุตบอลอ่ะถ้าสมมุตินะสมมุติละกันถ้าได้ไปอยู่ในทีมลิเวอร์พูลเนี่ย
ครับ
จะเล่นตำแหน่งไหนเอออยากเล่นตำแหน่งไหน
อยากเล่นกลางครับ
จริงๆเราก็มีโอกาสได้เตะบอลไหม
มีฮะเพราะว่าจริงๆข้างๆข้างๆคอร์ตเนี่ยก็มีสนามฟุตบอลนะฮะก็
มี อ๋อก็มีโอกาสเล่นฟุตบอลด้วย
ใช่ครับช่วง
เล่นดีไหมเล่นดีไหม
พอได้แล้วกันนะฮะ พอได้เล่นเล่นก็เล่นแบบเล่นกับเพื่อนสนุกๆอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเหมือนเป็นกิจกรรมที่คลายเครียดเหมือนกันแล้วก็สนุกเหมือนกันก็
<laughs> เออ อ่า เตะบอลโต๊ะเล็กเล่น4-5 คนอะไรเงี้ย
ใช่ก็7 คนประมาณ7 คนแล้วก็
7 คน
ถ้าเหมาะสมเนี่ยผมรู้สึกว่าชอบเล่นกลาง
กลาง
รู้สึกว่าถ้าผ่านสมมติว่าบอลผ่านผมไปก็ยังมีกองหลังถูกไหมฮะถ้าบอลไปข้างหน้าก็ให้กองหน้าจัดการเลยกองกลางผมก็รู้สึกว่าแค่ คุมบอลดูบอลเฉยๆเพราะฉะนั้นผมก็จะได้ไม่เหนื่อยมาก
เออ <laughs> เล่นตำแหน่งเดียวเจอราร์ดเลยนะ
<laughs> ครับผมใช่ครับ
<laughs> เล่นมิดฟิลด์นะครับ
ใช่ครับ
<laughs> ก็มีคำถามว่าอ่ะกองกลางเนี่ยมันไม่ได้เล่นแค่คนเดียวไง
ครับ
มันอาจจะมี partner อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เอออยากเล่นคู่กับใครอ่ะ อันนี้เป็นนักเตะจริงๆอ่ะ
อยากเล่นก็คงจะเป็นชาบี้อลองโซ่ฮะ
โอ้โห ตัวท็อปเลยนะ
ใช่ครับชาบิลองโซกับ อีกคนนึงเอาเป็นฟาบินโญ่แล้ว
ฟาบินโย
ชอบตัวตัดเกม
อันนี้ชุดแชมป์พรีเมียร์ลีก
ใช่ครับใช่ครับ
อลอนโซชุดแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอลอนโซนี่
ใช่ครับ
เราก็คงเคยเห็นเขาเล่นบ้างถูกไหม
ใช่ครับเห็นการจ่ายบอลการวางบอลรู้สึกว่า ค่อนข้างที่จะแม่นยำ
วิวกับชาบิลอนโซน่าจะเป็นคู่ partner ที่ใครๆก็ผ่านยากนะ
ผ่าน
<laughs> ว่าเหนียวอยู่แล้ว
ไม่เหนียวครับไม่เหนียวผมไม่เหนียวเท่าไหร่
<laughs> ไม่ตีแบตเหนียวนะ
อ๋อตีแบตเหนียว <laughs> ได้ครับเอามาตีแบตได้เลยครับ
<laughs> ถ้าน้องวิวได้มีโอกาสเนี่ยเหมือนเป็นตัวแทนคนไทย ในการที่จะพานักเตะลิเวอร์พูลเดี๋ยวนักเตะลิเวอร์พูลเนี่ย ฤดูกาลหน้าก็อาจจะมาฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกที่เมืองไทยนะ
ครับผม
<laughs> มีแฟนไม่เห็นด้วยหลายทีม
ใช่ ใช่ครับ
<laughs> น้องวิวจะ มีโอกาสเป็นตัวแทนจะพานักเตะลิเวอร์พูลเนี่ย ไปเที่ยวไหนบ้างสักหนึ่งวันเราอยากจะนำเสนออะไรที่มันอาจจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่เขาพูดกันเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ก็อยากพาไปเที่ยววัดนะฮะ
วัดก่อนเลย
ใช่ครับเพราะว่าเสริมดวงหน่อยเพราะว่าบางทีเนี่ย ไม่เสาก็คานแทบจะบ่อยแทบจะทุกนัดเลยรู้สึกว่า
อันนี้ต้องพาดาร์วินนูนเยสนะ
ต้องพาไปวัดหน่อยครับเพราะว่า ทำบุญเนี่ยเสริมดวงให้กับตัวเองหน่อยเผื่อแบบบางทีการยิงฉลับอาจจะเข้าอะไรประมาณนี้รู้สึกว่าลิเวอร์พูลช่วงนี้ค่อนข้างจะเสาอาคารบ่อยมากครับ
จริงๆน้องวิวก็หมายถึงว่าไปวัดเนี่ยไปทำสงบสติอารมณ์ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ให้มันจิตใจให้มันโล่งๆ
ใช่ครับ
ทำไงเวลาเล่นแล้วจะได้ดูแบบ มันเน้นมากขึ้นได้มากขึ้นไปวัดแล้วไปที่ไหนอีก
ใช่ใช่ครับใช่ครับ จริงๆก็ที่เหลือก็แล้วแต่นักเตะมากกว่าเพราะว่าบางคนเนี่ยก็
อ๋อต้องถามเขา
เขาเรียกอะไรหลากหลายศาสนาถูกไหมฮะก็รู้สึกว่า แต่ละคนถ้า
อันนี้ซาร่าไปไม่ได้แล้วนะ
ใช่ครับ <laughs> ฮาร่าให้รออยู่ก็ได้ครับส่วนอยู่ที่เป็นนักเตะมากกว่าผมว่าถ้าเขาอยากไปไหนผมก็พา
อ่า
ไปได้อยู่แล้วแล้วก็
อ่า
เป็นผมอาจจะ เนี่ยขอลายเซ็นถ่ายรูปซะมากกว่าส่วนผมเองไม่ได้แบบพาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อส่วนตัว พาไปตลาดน้ำอะไรอย่างเงี้ย
เอาตลาดน้ำประมาณนั้นครับ
<laughs> มีคำถามหนึ่งที่พวกแฟนฟุตบอลเหมือนลักษณะเป็นแฟนตาซีชอบจัดทีม
ครับ
11 คนแรกแต่ว่าอยากให้วิวจัด 11 คนแรกของลิเวอร์พูลแล้วกันที่ในทัศนะของเรา
ของลิเวอร์พูลใช่ไหมทุกยุคเลยแบบ
ใช่ ก็แล้วแต่ปนกันได้แต่มีเจอร์ราร์ดมีใคร
อืม เอาโกเป็นอลิสันแล้วนะครับ
เบเกอร์นะซอนเบเกอร์
ครับผม แบ็กซ้ายแบ็กขวาเนี่ยปัจจุบันเลยฮะ
เทรนต์กับล็อบโบ
โรเบอร์สันกับเทน กลางฟันไดฮะแล้วก็เซนเตอร์อีกคนเอาเป็นซามี่ฮูเปีย
เซนเตอร์ฟันได ใครนะสามีฮูเปีย
ซามี่ฮูเปีย
สามีฮูเปียนี่
ครับผมส่วนกลางเนี่ยเอาเป็นฟาบินโย
ฟาบินโย
เจอราร์ดอลองโซครับ
เจอร์ราร์ดอลองโซนี่เล่น 4-3-3 แน่เลย
ใช่ครับ
แล้วข้างหน้า
ข้างหน้าเนี่ย หน้าซ้ายอ่ะผมชอบซัวเรสมากกว่า
อ๋อชอบหลุยส์ซัวเรส
ชอบซัวเรสฮะซัวเรสหน้าเป้าเนี่ย เฟอร์นันโดตอเรสครับ
โอ้โห
ส่วนแบ็คขวาก็มีคนเดียวฮะ
ปีกขวาก็เป็นซาร่า
ซาร่าครับผม
โอ้นี่ชุดนี้ใครจะสู้ เพราะหลุยส์ซัวเรสนี่กับตอเรสนี่โอ้โห
ก็ ค่ อนข้างแข็งฮะแล้วรู้สึกว่าจริงๆก็เสียดายฮะเพราะว่ามันคาบเกี่ยวใช่ไหมระหว่างโซเลสกับตอเรส
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
น่าเสียดายฮะแล้วก็อยากเห็น
เขาก็เลยมาเล่นคู่กันในบอล VP <laughs> โอ้นี่เป็นทีมที่คุณผู้ชมผมเชื่อว่าต้องอยู่ในใจของหลายคนนะมีหลุยส์โซเลสกับตอเรสเนี่ย
<laughs> ได้เลยครับ ใช่ครับ
นี่เป็น2นักเตะที่ผมบอกเลยว่า ทีมในพรีเมียร์ลีกนี่กลัวทุกคนต้องกองหลังนี่เห็นก็ขาแข้งสั่น
เพราะว่าผมรู้สึกว่าโซเลสกับตอเรสเขาน่าจะเข้าขากันแล้วก็มีความเร็วมีความคมทั้งคู่อะไรประมาณนี้ครับ
ถามในฐานะแฟนลิเวอร์พูลก็แล้วกันนะ
ได้ครับ
มีโอกาสดูผลงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบ้างไหม
จริงๆผมเป็นคนที่ชอบดูบอลเพราะฉะนั้นผมจะดูทุกคู่ถ้าเป็นช่วงเวลาที่แบบมันไม่ได้แบบ
ดูหมดเลย ไม่ทับกัน
เตะพร้อมกันอะไรเงี้ยรู้สึกว่าผมก็จะดูทุกคู่ว่า ทีมนี้เล่นเป็นไง ทีมเราเล่นเป็นไงหรือว่าคู่แข่งที่เราจะเจอนัดต่อไปเล่นยังไงรู้สึกว่า ก่อนที่ผมจะกลับมาเนี่ยก็รู้สึกว่าเมื่อวานก็ดูแมนซิตี้รู้สึกว่าโอ้โห ฟอร์มค่อนข้างที่จะเหมือนเดิมเลยฮะโคตรโหดโคตรแกร่งใช่ครับแล้วก็มีโอกาสได้ดูแมนยูเหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้ว คือถึงเชียร์คนละทีมเหมือนกันแต่ผมก็ไม่ได้ไปเกลียดเลยแฟนแมนยูหรือว่านักเตะแมนยูก็รู้สึกว่า อยากรู้ว่าแท็กติกของโค้ชฮอลแลนด์เหมือนกันเป็นยังไงว่า คนนี้เล่นแผนนี้เล่นเป็นยังไงประมาณนี้แล้วเราดูว่า ทีมเราก็โค้ชฮอลแลนด์เหมือนกันนักเตะอย่างแบบนี้ position แบบนี้เล่นเป็นยังไง
อ้าวถ้าพูดอย่างนี้นะครับเดี๋ยวโค้ชฮอลแลนด์ของแมนยูเอริกเทนฮากกับโค้ชฮอลแลนด์ของลิเวอร์พูลอาร์เน่ สล็อตเดี๋ยวจะเจอกันวันที่1 กันยา
เดี๋ยวเจอกันที่หนึ่งครับผม
เทปเราออกก่อนนะ
ครับผมได้เลยครับ
วิเคราะห์วิจารณ์ได้เลย <laughs> ไม่ต้องกลัว
ได้ครับก็หวังว่า
ทีมงานเราเด็กหงเพียบ
ลิเวอร์พูลจะชนะครับแต่ว่าถ้าลิเวอร์พูล
แต่ไปเยือนนะไปโอลด์แทรฟฟอร์ดนะ
ไปเยือนฮะแต่ว่าถ้าลิเวอร์พูลแพ้ก็ ไม่ต้องมาทัวร์ไม่ต้องมาลงที่ผมนะ
เนี่ยเราเป็นนักกีฬาในยุคของโซเชียลนะมันทุกทิศทุกทางของสื่อเนี่ยมันก็จะมุ่งเข้าหาเรา
ครับ ครับผม
ในช่วงเวลาที่เราแข่งในช่วงโอลิมปิกอ่ะช่วงที่แข่งแล้วพอมีผลการแข่งขันที่ดีชนะหรือแม้กระทั่งได้เหรียญเงิน ก็จะมีเพจที่เขารู้เพจทางการของสโมสรลิเวอร์พูลซึ่งเป็นภาคภาษาไทย
ครับผม
เขาก็จะคอยให้กำลังใจตลอดเขาจะชื่นชม
ครับ ครับ
แล้วเราเองก็เขาก็รู้อยู่แล้วว่าวิวเชียร์ลิเวอร์พูลเนี่ย
ครับ
เรารู้สึกไงว่าเฮ้ยนี่เพจทีมสโมสรระดับโลกทีมที่เราเชียร์แล้วเขามาให้กำลังใจเรา
โอ้โหก็รู้สึกดีใจมากๆเลยเพราะว่าเป็นทีมที่ เราเชียร์มาตั้งแต่ช่วงเด็กๆด้วยแล้วการที่เขามาให้กำลังใจเรามาแสดงความยินดีให้กับเรามันรู้สึกว่าทำให้เราเนี่ยเขาเรียกไงใจฟูอะฮะแล้วก็มีความที่อยากที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปเพราะว่า มันไม่ได้มีโอกาสมากที่แบบทางเพจจะมาแสดงความยินดีให้กับเราเพราะฉะนั้น ในเมื่อเขาแสดงความยินดีให้กับเราผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ น่าภาคภูมิใจแล้วก็ดีใจมากๆครับ
ทราบว่าเคยไปทัวร์สนามมาแล้วได้เข้าชมเคยได้เข้าชมแมตช์แข่งขัน
ครับผม แมตช์แข่งยังไม่เคยครับเพราะว่าจริงๆช่วงที่ไป ทัวร์สนามเนี่ยเป็นช่วงโควิดพอดี ผมตอนนั้นผมไปเนี่ยเป็นจริงๆมันจะมี แดงเดือดแต่ว่าก็เลื่อนไปพอดีก็เลยผมก็เลยไปสนามไปเดินทัวร์สนามว่าแบบเป็นยังไงของที่นั่ง ที่นั่งโค้ชห้องแต่งตัวอะไรเป็นยังไงก็รู้สึกว่าโอ้ค่อนข้างที่จะยิ่งใหญ่แล้วก็สวยงามมากๆแล้วรู้สึกว่า
อืม
ถ้าเป็นไปได้อนาคตอยากที่จะมาดูแมตช์แข่งจริงๆใช่ครับ
อ่า แมตช์แรกต้องที่แอนฟิลด์ใครก็ได้
ใช่ครับ ต้องที่แอนฟิลด์ครับแล้วก็
ไม่รู้ใครจะเป็นคู่แข่งก็ได้
ถ้าเป็นไปได้ฮะ
ฮะอยากเจอใคร
อยากแดงเดือดเลยฮะ แดงเดือดที่แอนฟิลด์เพราะว่า
<laughs> โอ้ตั๋วมาครับ
จะได้ผมจะอยากรับรู้บรรยากาศจริงๆเลยว่า มันเป็นยังไงเพราะว่าจริงๆถ้าเราดูผ่านโซเชียลเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเดือดแล้วถูกไหมฮะแต่ว่าถ้าเราดูสนาม
<laughs> เออ อ่า อันนั้นเป็นเรื่องของแฟนบอล
ใช่ครับถ้าสนามจริงๆอ่ะมันน่าจะที่ เป็นอะไรที่น่าสนุกกว่าครับใช่ครับ
เป็นบรรยากาศที่ในจอทีวีไม่ได้สัมผัสแบบเรานะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ขอแดงเดือดเลยนะฮะแมตช์แรก <laughs> นี่มีคำถามว่าถ้าหากว่าเรา
ใช่ครับ <laughs>
ไม่ได้เล่นแบดมินตันตั้งแต่เด็ก เรา ไม่ในหัวไม่มีอย่างอื่นใช่ไหมเรามาตั้งแต่เป็นแบดมินตันมาแล้ว
ใช่ครับจริงๆตอบยากเพราะว่า
ตอบยากนะ
ใช่ครับจริงๆ ผมก็เป็นโรคภูมิแพ้ตั้งแต่เด็กด้วย
อ๋อใช่
ถ้าไม่ได้เป็นโรคภูมิแพ้เนี่ยผมก็อาจจะไม่ได้ตีแบดก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าจะทำอะไรตอนที่แบบว่า ถ้าไม่ได้ตีแบดจะทำอะไรผมรู้สึกว่า โหผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงเลยเพราะว่า
ออกกำลังกายอืม
เรียนหนังสือก็ไม่เก่ง ทางออกที่จะค่อนข้างที่จะยากเลยครับใช่ครับ
และสุดท้ายนี้นะครับเราก็ต้องขอขอบคุณน้องวิวกุลวุฒิวิทิตศานต์นะครับที่ให้เกียรติรายการ The Chair นะครับมาร่วมรายการสัมภาษณ์โอ้พอหอมปากหอมคอเลยนะครับได้รับรู้ทุกแง่มุมโดยเฉพาะยิ่งเรื่องลิเวอร์พูลนะครับขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับอย่าลืมติดตามชมรายการ The Chair ของ Siamsport YouTube Channel นะครับกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันได้วันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ